สวัสดีทุกคนกับเช้าสดใสวันอาทิตย์ตอนเวลาประมาณเก้าโมงเอสัตเอ้ยร้อนโอ้ผู้ชมไม่สุภาพ วันนี้เรามาสอนเด็ก beginner เราต้องการสอนเด็ก beginner เริ่มต้นโดยการให้เรียนกับพื้นเรียบที่มีความหลิ่งเล็กน้อยหลิ่งคือเอียงนิดๆ แต่ตอนนี้เราพยายามให้น้องมาซื่อๆ ก็คือตรงๆ แต่น้องมาซื่อไม่ได้ น้องขึ้นสเก็ตไม่ได้ นี่คือความอดทนของครูคือต้องตากแดด ตากลมพร้อมๆกับเด็ก นั่นสิ นั่นคือความพยายามของครู ตอนนี้วันนี้ใช้ครูถึงสามคน ครูก็ตากแดดรอเด็กให้ตั้งซื่อมาหาครูตรงโคนตรงนี้ แต่น้องก็ยังมาแบบเบ้ๆอ่ะ ดูต่อไปตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเจรจาแล้วน้องก็บิดขี้เกียจพร้อมกับขี้มูกย้อยลงปากเอาละคุณครูพยายามเป้าสุดฤทธิ์แต่คุณครูอ่ะนะตั้งซื่อมาละ โอเค พยายามอยู่ เราดูซิว่าจะสำเร็จไหม นั่นแหละ เช้าวันอาทิตย์เอาละ ส่วนไอ้เสื้อแดงนั่นคือคุณคือคุณครูใหญ่ที่คือไม่พร้อมที่จะสอน beginner เลยแต่ครั้ง แล้วก็จะเป็นความลำบากของเราสามคน อ่ะ มาอะจึกอะจึก นี่ บอกให้มาตรงนี้ เนี่ย เราขีดเนี่ย แต่น้องก็ตั้งซื่อไปทางขวา ความพยายามของคุณครูอาย ถามว่าร้อนไหม ร้อน ขนาดกูยืนเป็นเป้าอันใหญ่หลวงอยู่ตรงนี้ น้องก็ยังตั้งซื่อไปทางซ้าย น้องแบงก็เบ่งแบงเบนไปทางขวาสินะ พยายามต่อไปคุณครูอาย โอ้ จะมาสำเร็จไหมก็จึกอะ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 จึก เนี่ย อ่ะ โอ้ นั่นแหละ โคนอยู่ตรงนี้ โอเค ว่าไงคุณครู finally ดัน ดัน อ่ะ
Over here. Go to red guy.
อ่ะน้องเหนื่อยละ go to red guy นั่นแหละ น้องก็ยกสเก็ตด้วยความยุรยาตและอิดและกระน้ำมูกที่ย้อยเข้าปาก
ใช่ ต้องให้น้องยกเอง เพราะว่าเคยช่วยน้องแล้ว แต่แม่บอกว่าไม่เป็นไรให้เขาทำเอง จะช้าหน่อยแต่ว่าให้เขาทำเอง
Yes, I'm hot too.
Yeah. And long strap. Yeah.
นะคะ นี่คือการถกเถียงของคุณครู
But and if you take off, you're gonna get a zebra. Yeah, you're gonna be zebra too. Zebra. One, stand by. Red guy. One, two, three.
ในความแค่ไถไปอ่าเดินไถไปซื่อๆโน่นน่ะบอกคือไปหาพี่กบ โอเค ปรับ ตั้งซื่อใหม่ เราจะอยู่ตรงนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงในการสอน ซึ่งน้องกับบีไปเองทางนู้นอีกแล้ว ใช่ การสอนเด็กใช้ความอดทนเหลือเกิน อดทนเหลือเกิน โอเค ยังเลี้ยวไปทางขวาอยู่ เยี่ยม แสดงน้องๆมีความผิดปกติทางการตั้งซื่อ โอเค เราก็จะลุ้นกันต่อไป เยี่ยม เมื่อเด็กบอกว่าร้อนเราเลยเปลี่ยนมาสอนตรงใต้เงาของต้นไม้ แล้วก็เราก็มารุ้นกันต่อว่าน้อง จะไถตั้งซื่อได้ก่อนจะไถตรงๆได้ไหมเอาเบี้ยวอีกแล้ว น้องต้องมีปัญหากับทางด้านขวา จะแย่อย่างใดดี สอนเด็กเลยใครว่าง่ายนะจ๊ะ ยากนะจ๊ะ นั่นนั่น
Japan and uh, every class many students just interest Pikachu
อันนี้ก็คือการหลอกล่อโดยเอาโปเกคอยมา
and Pokemon. I'm
ล่อเด็กมา
I'm collect just a long time, I think.
ก็
Okay, I'm sharing for you just free
คือ เด็กๆก็ค่อนข้างจะ crazy ปิกาชูนะคะก็เลยต้อง
finish class. Very interesting.
เอามา
Many students. Yes, yes, sure, sure.
สิ่งนี้ในการล่อเด็กก็คือ การเปย์อย่างหนึ่ง
Okay, I bring every day. <laughs>
ไม่งั้นเด็กจะไม่ตั้งใจเรียน เราต้องมีสิ่งที่เรียกว่ารางวัลหรือ reward
Okay, waiting. And you can got two and three figure.
เอามาล่อเด็ก อัน
Okay,
โอเคเจ
finish class.
ฮะ